สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราจะพาเพื่อนๆ FC มารีวิวร้านขนมครกชาววังนะคะ ร้านป้อมขนมครกชาววังสาขา4นะคะเพื่อน ไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ อันนี้เรามาอยู่ที่ หน้าร้านขนมครกแล้วนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อน น่าทานมากเลย อันนี้จะเป็นไส้
ไส้เผือกกับกะทิ
ไส้เผือก
มีมะพร้าว
กะทิ
มีข้าวโพด มีผักกะทิรวมค่ะ
อ๋อนะคะอ้าวน้องหนูสวัสดีค่ะ ทักทาย FC ป้าด้วย แป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องก็ยุ่งขายกล่องนะคะ ขายกล่องเท่าไหร่คะนี่
กล่อง20ค่ะ
กล่อง 20นะคะ ถูกมากเลยนะคะเพื่อน อันนี้เป็นขนมครกชาววังนะคะ มีกี่หน้าคะ
มีอยู่ข้าวโพดเผือกมะพร้าวผักกะทิรวมค่ะ
อ๋อ โอเคนะคะ เดี๋ยว มีลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเพื่อน กล่องละ20 บาทนะคะ
20ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูตอนที่คุณน้าหยอดไส้ด้วยหยอดหน้านะคะเพื่อน ทำใหม่สดๆเลยนะคะ มี6เตานะคะเพื่อน มีไส้ข้าวโพด อันนี้เผือก อันนี้ข้าวโพด
ยังไม่สุก
ค่ะ รอยังไม่สุกนะเพื่อน
สุกแต่ข้าวโพด
<laughs> น่ากินไหมคะ ขนมครกคุณป้อมนี้มี กี่สาขานะคะ
สาขามีทั้งหมดมี4นะครับ1 2 3อยู่ที่
4
อารันครับอยู่ที่สระแก้ว
สระแก้ว อ๋อ สาขา4นี่อยู่สุรินทร์
สุรินทร์ครับในภาคอีสานมีอยู่สาขาเดียว
อ๋อ ภาคอีสานมีสาขาเดียว อันนี้ คุณน้านี่รับแฟรนไชส์มาเหรอคะหรือยังไง
ครับ
เป็นแฟรนไชส์
ที่ใจดี ให้เป็นชายมา
ให้แฟรนไชส์มาใช่ไหมคะ แฟรนไชส์นี้เราซื้อเขามาหรือยังไงคะ
ใจดีคือแกมาสอนให้
อ๋อเขามาสอนแกมาสอนให้อุกใจดีมากเลย ค่ะ
เป็นพี่น้องนะครับแก ก็ไม่เคยเห็นเราเนาะแต่แกก็มาเดินหาพี่น้อง พอดีแกมาเจอแกก็ให้อาชีพครับ
อ๋อดีมากเลยค่ะหายากนะคะแบบนี้ ค่ะน่านับถือเลย นะคะก็มีชื่อแกก็ดีแล้วเนาะ อ๋อนะครับ เพิ่งรู้นะคะเพื่อนถ้าแฟรนไชส์แต่ละคนเขาก็จะมี
ที่นั้นตลาดสระแก้วตลาดอารันโอ้โหไปดูเรียงคิวเลยแหละ
อ๋อใช่ไหมคะ ตลาดอรัญ
เข้าแถวเลยแหละทางนู้น
เรียง พอดีอีสานมีเจ้าเดียวใช่ไหมคะ ถึงมากเลยนะคะเพื่อนเราไปมาหลายเจ้านะคะแต่นี่เรายังไม่ได้ถ่ายขนมครกชาววังเลยนะคะเพื่อนก็มี
ชิมดูก่อนค่ะชิมดูก่อนค่ะ
รอบแรกนะคะ ให้ชิมใช่ไหมคะอันหนึ่งนะ
ให้ชิมได้เลยค่ะ
โอ้โหครับผม
พี่แล้วแต่พี่
ความจริง แต่ต้องบอกความจริงว่ายังไงเราจะได้
จะเลือกเอาไปเติม
เอาผักมีไหมคะ
ปรับปรุงได้
ค่ะ
ไส้ผัก
หนูยังไม่ขึ้นมา
เอานี้นะมะพร้าวไม่ต้องเผือกไม่ต้องเผือกอันนี้นะคะ แอดจะชิมนะคะเพื่อนเดี๋ยวแอดชิม
ร้อนนะร้อนนะ
อืม
เอารวมให้ด้วยเลยก็ได้ ลวกปากนะคะ ขนมครกร้อน
แม่ค้าให้เย็นแล้วค่ะพี่
ให้เย็นแล้ว
อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนกรอบ กรอบนอก แล้วก็นุ่มใน
ขนมครกไหมจ๊ะเอาหน้าอะไรดีจ๊ะ
ก็จะมีหน้าข้าวโพดหน้าเผือกหน้ามะพร้าว แล้วก็หน้ารวมใช่ไหมคะแล้วก็หน้าผัก
จ้าแล้วก็ผักกะทิค่ะ
ผักกะทิหน้ารวม เดี๋ยวเราไปดู หากินมากเลยเพื่อนอร่อยมากเลยเราชอบขนมครกนะคะ ขนมครกคุณป้อมนะคะ สาขา4ก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะเพื่อน 0850273866 ก็มีแฟรนไชส์นะคะ ให้กับ เพื่อน สาขาใหญ่จะอยู่ที่สระแก้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนพี่ๆเขาหยอดอันนี้ดีกว่า ไปหยอดนะคะเพื่อน มาหลายรอบแล้วนะคะ แต่เราไม่เคยได้ถ่ายทำเลยสุรินทร์พี่ขายที่ไหนบ้างคะนี่
โอ้ผมเดินตามนั้นนะครับ
ตามนัดทุกนัด
จะมีอยู่กินมอ ไปบ้านสวายเชื้อเพลิงทับกระบือโอ้ไปหลาย
อ๋อ ไปทั่วใช่ไหมคะ
ครับสาวสิริน
นัดสุรินทร์นี่นัดสุรินทร์นี่ วีรวัฒน์ไม่ได้เข้าใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เข้าแต่มัดนัดมอใช่ไหม
ครับ
ก็หากิน ขนมครกคุณป้อมก็ มีอยู่ที่ ตลาดนัดมอนะคะ
กินมอ
เป็นมอนะคะเพื่อนๆหาได้นะคะ อันนี้ไส้ผักนะ สุกแล้วนะคะเพื่อนเราให้ดูสดๆเลยนะคะดูแบบร้อนๆเลยนะคะ ก็วางลงแป๊บๆก็หมดแล้ว อร่อยมากนะคะเพื่อนๆเจ้านี้ คือความมันจะลงตัวมากเลยนะคะเพื่อน
ดูลองชิมดู
ทานแล้วนะคะ
ถ้าได้มาก็ลองมาแวะ
เราก็ไป ทำมาเจ้าหนึ่งอันนี้เป็นเจ้าที่สองนะคะแต่นี่เป็นเจ้าของชาววัง เป็นสูตรชาววังนะคะเพื่อนจะมีรสนุ่มกรอบนะคะความหวานก็ละมุนลิ้นพอดีนะคะ
เราไม่เน้นหวานมาก
ไม่
ไม่เน้นหวานมาก
ครับ มีนุ่ม กรอบนอกและก็นุ่มในนะเพื่อน มันก็จะเป็นไส้ผักนะคะ หนูเอาผักกับมะพร้าวให้พี่ด้วยเด้อ
ไปต้องซื้อเลยถ้าบอกว่าเรียกกลับมาเอาไม่แน่ใจ
ไม่จะเอาไปเลยแหละถ่ายเสร็จก่อนขอ
ถ้าบอกว่าจะกลับมาซื้อตามหลังแล้วจบเลย ผิดหวังหลายคน
เอาผักกับมะพร้าวของพี่20อร่อยมากนะเพื่อนก็จะมี ดูสดแบบ เราชอบทำไปถ่ายร้านไหนเราก็อยากให้ดูสดๆอันนี้ มะพร้าวนะคะโรยหน้ามะพร้าวนะคะเพื่อน เอา ของน้องเขาก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะ
โอ้ลืม ไม่ได้ไง
หนูมาชวนคุยหรือเปล่านี่ <laughs> เลยลืมหรือเปล่า
เนี่ยกรอบมากเลยอ่ะแค่ไม่ต้องนี่เลยประมาณนาทีหนึ่งจับไปหลุดทั้งแผง
ใช่ เพื่อนก็มาหาทานได้ที่ ในสุรินทร์ก็จะมี ตลาดมอนะคะ ตีนมอ ราชมงคลนะคะเพื่อนทุกตลาดนัดนะคะงานช้างนี่จะมาขายไหมคะพี่
ไม่ทำงานช้างธรรมดาขายยากนะ
เหรอ เพราะว่าของกินเยอะ
มาก
ใช่ไหม
ปี ที่แล้วผมจะลงรวมน้องมาก่อน
อืมครับผม
ถ้าเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับประจำ
จ้ะจ้ะ
ตามตลาด
การันตีได้แล้วเนาะ ถูกใจเลยนะคะเพื่อนวันนี้เรามา วิธีหยอด แป้งเขาก็คงพี่เขาทำแป้งเองใช่ไหมคะ
ปิดไม่ได้เลย ปิดแล้วเพี้ยนทันทีเลย
อืม
ห้ามปิด
ห้ามผิดใช่ไหมคะ แป้งเรานี่เราใส่มะพร้าวด้วยไหมคะ หรือยังไง
ก็มีบ้าง
อ๋อ ถามไปนั้นแหละก็ทำไม่ได้เหมือนคุณนะ <laughs> รับรองได้เราถามไปแต่เราทำไม่ได้ก็อยากดูบางที FC ก็อยากเห็นว่าทำสดๆให้ดูได้ไหมถ้าไปรีวิวร้านก็อยากให้ดูอยากให้เห็นเวลาหยอดเวลาทำนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องดูเวลาผสมก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราดูแบบนี้นะคะพี่
โอ้ยดับเป็นแถวเลยเนาะ
ลมแรง วันนี้ลมแรงมากนะคะเพื่อน <laughs> ยังกระดังเตาถ่านเลยเนาะ
มันนี่ไม่ได้หรอกถ้า มันดับขนมเราไม่ขึ้นเลย
ไฟดับนะคะพี่ก็บอก เอ้าทำไมนัดกันดับอย่างนี้เหรอ
เพราะลมพวกแก๊สไม่ชอบลม แก๊สไม่ชอบลมอยู่แล้ว
ก็วางลงแป๊บๆก็หมดแล้วนะคะเพื่อน FC พี่บอกว่าถ้าจะเอาไปนะคะ ต้องเอาไปเลยนะคะเพื่อนถ้างั้นไม่ได้กินนะคะ คุณต้องซื้อเลยนะคะ นี่นะคะก็หิ้วทีละร้อยนะคะเพื่อนดูแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอรอบใหม่นะคะเราเอาผสม ผักกับ มะพร้าว <laughs> เดี๋ยวรอรอบใหม่ดีกว่า พี่เอามาแล้วผักกับมะพร้าว เพราะว่าเผือกเราจะแพ้นะเพื่อน นะคะวันนี้เราพา เพื่อนๆมาชม
เอาอย่างละกล่องหรือกล่องด้วยกัน
ไม่เอาด้วยกันเพราะว่ากินเยอะมันหวาน
จ้า
กินเยอะไม่ได้
บอกเข้าใจนะคะ
ผสมกัน
ค่ะ
อย่าว่าเลย <laughs> ของหวานยายกลัวเบาหวานด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านป้อม ขนมครกชาววังเพื่อนๆ ก็จะมีหน้ามะไส้หน้ามะพร้าวหน้าเผือกหน้าผักแล้วก็ข้าวโพด นะคะแล้วก็รวมนะคะเพื่อน หากินได้ที่สุรินทร์ก็จะตลาดนัดมอนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะหลังมอคืนมอทุกวันอาทิตย์นะคะ มอราชมงคลนะคะเพื่อน ได้เลย น้องเขาก็จะวางแวบๆ
เอามะพร้าวใกล้ขึ้นยัง
น่าทานมากเลยนะคะเพื่อน FC อีสานมีสาขาเดียวนะคะ สาขาสี่สาขาเดียวนะคะ
ไม่ลืมไม่ลืมเตือนบ่อยๆจะลืมเหมือนกันเลย
นะมีเวลาไม่ช้างก็ไม่เอา
ร้อนนะเริ่มร้อนแล้วนะคะ
ปลาอะไรครับ
เดี๋ยวเราดู ที่น้องเขาตักให้ก่อนนะคะเพื่อน
พูดมาจากอ๋อ โอ้กินแค่ยืนไง คือมาด้วยเนาะ
ยิงไม่ปิดฝาไหมคะ
ฮะ
ปิดฝาไหมเนี่ย
ปิดเลยค่ะ ปิดเลยค่ะ ยังไม่ทาน เดี๋ยวเดินถ่ายงานอีกก่อน ก็เป็นนั้นว่าการรีวิวขนมครกชาววัง ป้อมขนมครกชาววังนะคะ ก็ถึงเวลาอันสมควรนะคะเพื่อน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ